สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ทางบ้าน และรับชมที่ เจ็ดสิบสอง ประเทศทั่วโลกนะครับ วันนี้รายการ ฟุตบอลกากาของเราครับ ได้เปลี่ยนแนวใหม่ครับ เป็นแนวอนุรักษ์ธรรมชาติครับ ได้พามาเยี่ยมชม พืชผักสวนครัวในบ้านจันทร์ธงชัยครับ ตามผมไปดูกันเลยครับว่ามีอะไรบ้าง ต้นแรกนะครับ ที่เห็นกันอยู่เนี่ยครับเป็น ต้นมะนาวครับ มาถ่ายใกล้ครับถ่ายใกล้ ต้นมะนาวครับ ลักษณะดูครับดูใบครับเออ น้ำตามมือนะฮะนี่ครับ ดูก็รู้ว่าเป็นลูกมะนาวนี่คือลูกมะนาวครับ นี่ยังไม่สุกนะฮะ ไม่สุกถ้าสุกคงกินได้ครับ อ่าตามเลยครับมุดลงมาข้างล่างครับ ต่อไปครับเป็นพืช นี่ฮะ มะเขือเปราะครับ มะเขือเปราะเนี่ยอ่าบะเนี่ยดูให้ชัดนะ อาจารย์ธงชัยเขาใช้เวลาปลูกเป็นเวลานานมากครับเขาปรุงพักทนุถนอมกว่าจะได้เม็ดหนึ่ง <laughs> เขาใช้เวลานานมากฮะ พืชผักสวนครัวก็มีเยอะมากมายฮะแล้วต่อกันไปที่อันนี้ฮะใบกะเพราใบกะเพรานะฮะนี่คือถ้าคุณเห็นอย่างนี้คือใบกะเพราป่านะครับ สังเกตจากสีฮะสีเป็นสีม่วง ครับรายการเรามีความรู้ครับเราบอกแล้ว เรา <laughs> ไม่ได้เน้นหาอย่างเดียวนะ มีความรู้อันนี้คือใบกะเพรานะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้ครับดูเอาไว้ครับใบกะเพรา จะมีกลิ่น ฉุนๆนะฮะดมดู ขยี้เบาๆครับอย่าขยี้แรงครับเปื้อนมือฮะ ต่อไปนะฮะ แนะนำ <laughs> มีเยอะจริงครับนี่เป็นต้นกระเจี๊ยบครับต้นกระเจี๊ยบ หลายคนอาจจะคิดว่าต้นกระเจี๊ยบเป็นต้นกัญชาหรือเปล่าไม่ใช่ครับมันเหมือนกันครับคล้ายๆคล้ายๆอย่างต้นกระเจี๊ยบครับลำต้นเนี่ยจะเป็นสี แดงออกน้ำตาลครับ นี่ครับ นี่ครับเราไปดูที่ใบต่ออันต่อไปครับนี่ต้นมะม่วงครับใครก็รู้ครับไม่ต้องไปพูดถึงมันครับไปทีหลัง ตามมาเลย โอ้ยพี่เดีย อันนี้อ่าเป็น อ่าต้นไม้หนาครับภาษาอีสานเรียกว่าบักเขียบครับ บักเขียบ ต้นไม้หนาครับใบ ใบฮะ จะมีกลิ่น ฉุนนิดๆนะฮะฉุนฉุน ฉุนค่อนข้างมากครับ มาดูต้นต่อไปครับไปแนะนำอะไรมันมากครับมีหลายอย่างยังไม่จบครับวันนี้อันนี้ต้นมะละกอครับดูจากลูกแล้วน่าไปกินไหมฮะน่าครับแต่มันแดกไม่ได้ครับมันยังไม่สุก ก็ก็รู้นะฮะมันมันแดกไม่ได้มันยังไม่สุกนะอันนี้คือเป็นต้นมะยมครับ มะยมครับความรู้ครับเนี่ยสังเกตกันชัดนะถ่ายครับมาถ่ายตอนกูเด็ดสิครับ เขาจะได้รู้มันเป็นยังไง นี่ฮะ มะยมฮะถ่ายชัดๆครับ มะยมนะฮะจะมีโอ้ เปรี้ยวนะ แม่งยังไม่สุกเลยแดกไม่ได้ครับ มะยมจะมีรสเปรี้ยวนะครับซึ่งใครก็รู้ครับบ้านกูก็รู้ครับมะยมมีรสเปรี้ยว ใบอ่อนมะยมครับสามารถกินได้ครับเอามากินกับส้มตำ บางท่านอาจจะไม่รู้ว่า ใบมะยมอ่อนกินได้ มันกินได้จริงๆครับมันเอากินกับส้มตำครับ อร่อยครับอร่อยดี ไปต้นต่อไปครับ ต้นกล้วยครับต้นกล้วย ต้นกล้วยนี้ มีประโยชน์กับคนไทยมาตั้งแต่สมัยโบราณ ลำต้นเนี่ย เอามาทำอาหารได้ เอาไปทำกระทงก็ได้ใบครับเอามาห่อขนมห่อข้าวห่อแกงได้ครับ ผลครับตอนนี้ยังไม่ออกเดี๋ยวไม่ต้องไปพูดถึงมัน ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งสำหรับบัวขาวครับต้นกล้วยครับเอาไว้เตะครับ เอาไว้เตะต้นกล้วย ทดลองครับ ลำต้นขนาดนี้ยังเอ่อยังไม่โตเต็มที่นะครับโตเต็มที่จะมีประมาณขนาดประมาณหนึ่งคนโอบครับต้นกล้วย มาที่ต้นต่อไปครับ เราจะพาไปดูเอ่อ พืชที่กินไม่ได้นะครับ ลึกหน่อยฮะ ระวังงูนะฮะ นี่เป็นต้นแก้วนะครับอย่าเข้าใกล้ครับเดี๋ยวมันบาด ต้นแก้วครับต้นแก้ว ต้นแก้วในเวลามันออกดอกจะมีกลิ่นหอมมากครับ สำหรับ ต้นแก้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นต้นไม้มงคลชนิดหนึ่งไอ้เหี้ยอะไรกับแอมวะ ต้นแก้วครับ ถุยต้นแก้วนะครับ อย่าเข้าใกล้บาดครับ ตัดเลยครับไปดูต้นต่อไปครับ ต้นต่อไป นี่ฮะ สะเดาครับ นี่และนี่คือโฉมหน้าของต้นสะเดานะครับ ต้นสะเดาเนี่ย ประโยชน์ของมัน ก็ไม่ค่อยมีครับแต่มีใหญ่ๆ ประโยชน์ใหญ่ๆของมันก็คือเอ่อเอาไว้ไล่แมลง ในแปลงผักอะไรเงี้ยครับไปผสมน้ำไปหมัก ที่อะไรก็ไม่รู้ครับเอาไปฉีดแมลง ต้นต่อไปครับเนี่ย ที่เห็นอยู่นี่คือต้นมะกรูดนะครับไม่ใช่ต้นมะนาวนะนะฮะนี่คือต้นมะกรูดครับใบจะเข้มกว่า เขาสังเกตง่ายๆครับมะตูดมะกรูดเอ้ยมะตูดหรือมะกรูด ไอ้หลุดว่ะมะตูดหรือมะกรูดวะมะกรูดมะกรูดสังเกตง่ายๆนะ หาความแตกต่างเลยครับ ไหนวะสัตว์ ฮะ เออ มะกรูดฮะมาถ่ายใกล้ครับจะได้เห็นมะกรูดจะมีใบสองชั้นนะฮะ มะกรูดฮะ จะมีชั้นที่สองครับแต่มันก็ยังไม่ค่อยออกมามากเท่าไหร่ครับ มันก็เลยยังดูไม่ค่อยชัดต้นต่อไปครับ เอ๊ะหลายคนคิดว่าต้นนี้คือต้นอะไรเห็นลูกเหมือนมะนาว ไม่ใช่มะนาวครับต้นชาวต่างชาติครับ ฮะไอ้ต้นชาวต่างชาติฝรั่งครับฝรั่งต้นฝรั่งครับเปลือกฝรั่งฮะดูง่าย เปลือกจะเป็นรอยเหมือนโดนถากนะครับเปลือกฝรั่งนี่มีประโยชน์ครับเปลือกฝรั่งเอ่อเอาไว้เอ่อ ถากเปลือกมันแล้วไปต้มกินกันนะครับแก้ท้องอืดครับ ต้นต่อไปครับเดี๋ยวไปหาเนี่ยฮะ ลีลาวดีครับ ลีลาวดีลีลาวดีนี่ครับลีลาวดีนะอันนี้ตอนยังไม่มีดอกนะครับลีลาวดี หรือต้นลั่นทมนะฮะ ซึ่ง เขาเปลี่ยนจากชื่อลั่นทมเป็นลีลาวดีครับเพราะลั่นทมมันไม่เป็นมงคลครับ ซึ่งผมก็ยังเรียกต้นลั่นทมมันนะฮะแต่ตอนนี้ยังไม่มีดอกอันนี้ หญ้าแห้วหมูอ่อน มีประโยชน์ครับ เห็นอย่างนี้คิดว่ามันมีประโยชน์ฮะแล้วถอนมาดูเอาเทียบพังของเขาก็ <coughs> ไม่หมดเลยแหละ หญ้าแห้วหมูอ่อนนะฮะ เอาไปต้มกิน ต้มกินนะฮะมีประโยชน์ครับ ขับลมครับมีประโยชน์ ต่อไปฮะต้นนี้ ต้นวาสนาครับ เขาโบราณเขาว่าปลูกบ้านไหน บ้านนั้นจะดีครับเพราะมันคือต้นวาสนา วาสนาดีจะมีเนื้อคู่ครับ อ๋อพืชผักสวนครัวของเรานะวันนี้อ่า รายการของเราก็ ต้องคงลาท่านผู้ชมไปก่อนครับก็จริงๆไม่อยากจะลาครับมันมีผักแค่นี้ฮะก็เลยต้องลาไปก่อนครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณสวนพืชผักบ้านตันธงชัยนะฮะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ